สวัสดีครับผมผมชื่ออาจเสือหันนะครับ ก็เป็นเจ้าของรีสอร์ทชานไม้รีสอร์ทนะครับซึ่งชานไม้รีสอร์ทนี้ก็ตั้งอยู่ใน อำเภอมหาราชนะอยู่ตรงตำบลเจ้าบุก จังหวัดอยุธยาเนาะสำหรับคนที่สนใจหรือคลั่งไคล้หรือแบบใฝ่หาว่าอยากจะพัก บ้านพักที่เป็นไม้ผมแนะนำเลยครับว่าที่นี่เนี่ย เป็นเรือนพักที่ทำด้วยไม้จริงทั้งหมดไม่ได้มีไม้เทียมเลย ฉะนั้นเราจะมาสัมผัส ความรู้สึกที่มันเหมือนกับว่าเฮ้ยเราอยู่ท่ามกลางธรรมชาติที่ บ้านสร้างด้วยไม้เรือนพักสร้างด้วยไม้แล้วบ้านแต่ละหลังเนี่ย มันก็จะมีที่พัก ผ่อนนะฮะมีระเบียงให้เรานั่ง จิบเบียร์เย็นๆนั่งคุยกัน จะสะดวกมากเลยนะฮะ ผมอยากเชื้อเชิญให้ทุกคนแวะไปแวะมาหรือผ่านไปแถวนี้ลองแวะเข้ามานะครับ นอกจากที่พักเนี่ยเรายังมีร้านอาหารด้วยซึ่งร้านอาหารเนี่ย ทางภรรยาผมก็เป็นคนทำเองกับมือเลยครับทำสดๆเลย งั้นใครไม่มีโอกาสที่จะมาพักแต่มีเวลาที่จะมาแค่นั่งทานอาหารเราก็ยินดีต้อนรับนะครับ แล้วเรื่องราคาไม่ต้องห่วงนะครับ หลายคนที่อาจจะเห็นสถานที่โอ้โหมันน่าจะแพงแน่เลย แต่รับรองว่าไม่แพงถูกมากๆถูกสุดๆครับเชื้อเชิญนะครับ ยินดีต้อนรับ นะฮะสำหรับคนที่ อยากจะโทรมาติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก สอง สอง ศูนย์ สาม สาม นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก สอง สอง ศูนย์ สาม สาม นะครับ แล้ว ทุกคนจะสัมผัสถึงความประทับใจที่นี่ต้องกลับมาแน่นอนขอบคุณครับ จิบเบียร์เย็นๆนั่ง